ก็สวัสดีครับพบกับช่องนายฮ้อยพาทัวร์อีกครั้งนะครับผม วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Vios ปี สองพันหก นะครับ ตัวไฟ ไฟหยักนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ปี สองพันหก สีน้ำเงินเป็นสีพิเศษครับตัวนี้ ทำสีมาใหม่รอบคันนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือเบาะนะครับ เบาะกำลังสั่งทำอยู่ รถเพิ่งทำสีเสร็จก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ นี่ฮะ แม็กแม็กใหม่นะครับ แม็กสวยอยู่ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ ภายในยังทำไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะหุ้มเป็นเบาะหนังให้นะครับตอนนี้ สีไม่มีที่ติ เดี๋ยวเราลองมาดูสตาร์ทเครื่องดูนะครับ รถเพิ่งขับมาประมาณร้อยกว่าโลนะมาถึง นี่ครับเบาะ ภายใน ดูเม็ดอาร์คหน่อย แกะยากจัง เม็ดอาร์คก็ยังเดิมๆอยู่นะฮะ สวยๆเงาๆเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะข้างในขาดครับ ตอนนี้ให้เขาเย็บ เย็บให้ใหม่อยู่ แต่เป็นหนัง พี ยู นะที่จะเย็บเข้า นี่ครับข้างใน เบาะขาด ตัวนี้เป็นหนังแท้มาครับเจ้าของใช้รักษาดี ข้างหลังตัวนี้ก็จะเย็บใหม่นะครับ แต่ตัวนี้ไม่เย็บนะฮะเพราะมันเป็นหนังแท้เลยจะเก็บไว้ ผมว่ามันสวยอยู่นะครับ ลองฟังสตาร์ทเครื่องดูนะครับ ไฟขึ้นครบหมดนะครับ ถ้าเราสตาร์ทก็ต้องดับหมดครับ จะไม่มีไฟโชว์ครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ครับ นิ่มครับ ขับมา อันนี้ก็ยังสวยๆอยู่เลย บังแดด เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับ แผงประตู เดิมๆเลยครับ สวยปิด กึบเดียว ประตูที่สวยเลยครับ เนี่ยประตูฝั่ง ปิดดีๆเลยครับเงียบๆ แกะยากครับแนบ น่าจะเดิม น็อตไม่ขยับนะฮะน็อตประตูยังไม่เคยแกะ นี่ฮะ น็อตประตูยังไม่เคยแกะ แผงประตูก็สวยๆเลยนะครับ นี้ยังเป็นโตโยต้าอยู่นะฮะ ฟิล์มกระจก โตโยต้า โตโยต้า นี่ก็โตโยต้านะครับ มีกระจกหน้าครับที่แตก ก็จะแตกที่ลูกค้าเปลี่ยนมาใหม่ฮะไม่ใช่ของโตโยต้าแล้ว ฝั่งนี้ก็โตโยต้าอยู่นะครับ นี่ก็โตโยต้าอยู่ รถสวยครับขับดีขี่ดี ถ่ายคนเดียวก็ต้องตาลายหน่อยนะครับคนดู อันนี้ยังโตโยต้าอยู่นะครับ สวยๆยางหน้านิ่มๆเลยนะฮะ ตัวนี้ นิ่มมาก กันร้อนยังอยู่นะครับ แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะฮะ ตัวแบตผมเปลี่ยนให้ใหม่ เบ้าหัวโช้ค เปลี่ยนใหม่แล้วน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ ผ้าเบรกสี่ล้อครับเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งสี่อัน น้ำยาหม้อน้ำครับเปลี่ยนใหม่ ส่วนนี้ไฟหน้าก็ยังเป็นของโตโยต้าอยู่นะครับ นี่ครับพวกเม็ดองเม็ดอาร์ครับยังอยู่นะครับ สวยๆเลยครับ ฝากระโปรงเป็นรอยแกะไปทำสีนะครับต้องแกะออกครับอันนี้ผมแกะเองนะครับ ชิ้นเป็นรอย นี่ครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์นี่อยู่ต่ำกว่านูนกว่าสีนะครับไม่ได้อยู่ต่ำกว่าสีนะเห็นไหม นี่ครับ ฝาหน้าเดิมนะครับไม่เคยทำแน่นอนครับ ตัวนี้ใส่เป็นแต่ลมมาให้ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้แต่ลม ตัวนี้จะเพิ่มตัวระบายความร้อนมาให้ครับ ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนลูกหมาก ลูกหมากคันชักนะครับเปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับคู่หนึ่ง เก็บงานมาให้แล้วครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ถือว่าสภาพ สวยๆนะครับสำหรับปี สองพันหก คันนี้สีน้ำเงินนะครับ ผลิตมาไม่กี่คันครับรุ่นนี้ หายากครับ จัดทรงมาอย่างสวยแล้วครับ สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับมาดูรถได้นะครับ รถอยู่กิ่งแก้วนะครับ ซอย สามสิบเจ็ดทับห้า หมู่บ้านกัตโต้กิ่งแก้วสุวรรณภูมินะครับ นี่ครับ น้ำไม่ดันแน่นอนครับคันนี้ นี่ฮะ เปิดให้ดูกันเลยนะครับไม่มีใครกล้าเปิดครับ ดูรีวิวได้เครื่องแน่นมากคันนี้ไม่มีควันครับ ใสๆครับไม่เคยติดแก๊ส ใสสะอาดครับ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวจะไปเก็บงานล้างห้องเครื่องให้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเงียบกริบครับเสียงไม่ดังครับ ขับดีมาก เข้ามาดูรถก่อนได้นะครับ ไฟหน้าที่สวยเลยจ้า ตัวนี้ก็ใส่เป็นโครเมียมไม่ให้แล้วนะครับ ตัวนี้ หลังคาที่สวยเลยครับ บางมากครับ บางๆครับบางๆ คันนี้สวยจริงครับคันนี้ เก็บงานเก็บ พร้อมใช้ให้เลยนะครับไม่มีไปซ่อมแน่นอนครับรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับคันนี้ สนใจ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ